สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของความรักทุกๆสถานะเลยค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคมของชาวธาตุไฟค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในธาตุไฟนะคะจะเป็นผู้ที่อยู่ในราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูค่ะ รวมทั้งผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์และวันเสาร์ด้วยนะคะ สามารถมารับฟังไปพร้อมๆกันได้ ทางช่องเราค่ะจะนับวันที่เกิดตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดนะคะ วันที่ของแต่ละท่านได้ว่าท่านเกิดในราศีอะไรนะคะ ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะนะทีนี้สำหรับท่านใดก็ตามที่เป็นชาวส่อง ก็สามารถเข้ามารับชมแล้วก็สามารถ แนะนำนะคะ ชาวธาตุไฟทุกๆท่านเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อคิดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักในทุกๆสถานะได้เช่นเดียวกัน รวมทั้งผู้ที่เกิดในธาตุไฟนะคะ คุณจะได้รู้ในสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ แล้วก็สิ่งที่ คุณนั้นอาจจะ ละเลยไปบ้างหรือว่าหลงลืมไปบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ว่าจะต้องปรับแบบไหนแก้แบบไหนและทำตัวเองแบบไหน โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราต้องบอกนิดนึงนะ ว่าเราจะเริ่มต้นจากสถานะของคนโสดนะ ไปที่คนของคนคุยสถานะของคนคุย แล้วก็สถานะของคนรักคนมีคู่นะคะ เบื้องต้นต้องขออนุญาตบอกกับทุกๆท่านก่อนนะคะว่าในการทำนายของเราเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ก็ถ้าเป็นพลังงานที่ดีๆก็น้อมรับไปอะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็วางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ แล้วก็ทุกๆการกดถูกใจ ด้วยนะคะ มากันค่ะ คนโสด เบื้องต้นโบก็สับไพ่ไปแล้วรอบหนึ่งนะ คนโสดของชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษธนูและสิงห์นะ อ่ะ คนโสดในช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสด คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสด ให้โอกาสตัวเองเหรอ รักตัวเองมากๆเลยเหรอ โอเค คุณเป็นถึงควีนถือถ้วยเลยนะ โอเค วางแผนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตพอสมควร และใครที่เข้ามาหาคุณเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีศีลเสมอกันกับคุณเนาะ โอเค เข้าใจละ โอเคค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟนะ คุณจะมีความรู้สึกว่าช่วงระยะนี้คุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากๆเลย ให้โอกาสตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข ให้โอกาสตัวเองได้รู้จักกับอะไรที่ อยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขหรือพูดง่ายๆก็คือคุณพยายามเอาตัวเองอะค่ะเข้าไปสู่ พลังงานบวก ใครที่คิดดีคิดบวก แล้วก็มี energy เหมือนคุณนะ คุณจะเข้าใกล้เขา คุณจะพยายามเอาตัวไปเข้าใกล้เขา ใครที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะค่ะ คุณก็จะพยายามแบบ ปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างที่มันเป็นตัวเองที่มันเป็นพลังงานด้านลบอะค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นขั้วบวกเนาะ ไปอยู่กับคนที่แบบมีพลังงานบวกเหมือนกันอะไรประมาณนี้ คุณมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของ นิยามของความรักแล้วก็คนที่เข้ามาด้วยนะว่าจะต้องเป็นคนที่มีศีลเสมอกัน แล้วก็ขอนะ สเปคค่อนข้างสูงนะคุณนะ <laughs> นะ ชาวคนโสดนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟสเปคสูงนะ มีมาตรฐานนะ ช่วงนี้นะ รู้สึกแบบว่าใครที่เข้ามาต้องเป็นแบบว่าต้องมีบุญสัมพันธ์เท่านั้น แล้วต้องรู้ว่าเอ้ยคุณคนนี้ต้องเป็นคนที่ฟ้าส่งมาเท่านั้น แล้วฉันแบบไปดูดวงแอบไปดูดวงหลายที่เหมือนกันนะคนโสดนะ รวมทั้งคลิปนี้ด้วยน่าจะเป็นแนวทางให้คุณได้ใช่ไหมล่ะ ไปดูกันนิดนึงนะคะ คนโสดช่วงนี้คุณ จะเจอเรื่องราวเกี่ยวกับความรักประมาณไหน นะ คนโสดค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟ คุณจะเจอพลังงานแบบไหน คุณจะเจอคนแบบไหนนะ คุณจะเจอเรื่องราวความรักประมาณไหนในช่วงเดือนกรกฎาคมคะคนโสด ว้าว ไพ่แปดถ้วยนะคะ มีคนเข้ามาอยู่นะ คุณเป็นเดอะสตาร์ คุณเป็นคนที่แบบ หน้าไพ่ขึ้นสวยมากเลยนะ เอาดีๆ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ คุณกำลังดิวกับคนที่อยู่ในราศีกุม คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่อยู่ในราศีกุม ใช่หรือไม่ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ และที่สำคัญเลยนะคะ คุณ จะเป็นคนที่ ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าอารมณ์แบบเหงาๆเนาะ ช่วงนี้เหงา ช่วงนี้ต้องการคนเข้ามาในชีวิตแหละ เท่าที่ดูนะ กำลังดิวอยู่กับคนที่มีราศีกุม มิถุน ตุล นะ กุม มิถุน ตุล ใช่หรือไม่ แล้วก็ ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วมี energy ของชาวราศีกันด้วยนะ มีกัน แล้วก็มีราศีเมษด้วยนะมีกันมีเมษด้วยมีมิถุนตุลกุมกันเมษนะจ๊ะ ว้าวมีคนที่จะ หยิบยื่นโอกาสที่ดีๆให้กับคุณแล้วคนคนนั้นเป็นถึงเดอะสตาร์เลยและตัวคุณก็ไม่ธรรมดาคุณก็เป็นถึงเดอะสตาร์เหมือนกันคุณมีความเป็น ผู้หญิงที่แบบผู้หญิงผู้ชายที่เก่งรอบด้านนะคะแล้วคุณก็จะเจอคนที่แบบมีแรงดึงดูดเหมือนกันกับคุณเลยคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆสิ่งใหม่ๆกับคนคนนี้ด้วยนะ แต่แค่ว่าคุณมีความรู้สึกว่า ยังเก็บอยู่ยังเก็บ ยังคีปลุกอยู่ <laughs> ยังไม่อยากให้เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้นะคนโสดนะแต่มีเข้ามาหาคุณแน่นอน 100% ในเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งเป็นคนที่เป็นเกิดในราศีดังกล่าวเลยนะเขาเป็นคนที่เจ็บมา เจ็บกับความรักครั้งเก่ามาเขาเพิ่งอกหักมาด้วยคนคนนี้ คนคนนี้นะเหมือนเขาเพิ่งอกหักมาด้วยแล้วเหมือนคุณน่ะมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยากจะแบบว่าอยากจะเป็นรักษาแผลใจอะไรประมาณนี้เนาะอยากจะรักษาอยากจะเยียวยาเป็นผู้เยียวยา นะ โอ้ยเธอ energy เธอแบบดีอะค่ะนะคนโสดนะ มีความรู้สึกว่าตัวเองอะ เป็น ไม่ใช่แค่พร้อมที่จะรับพลังงานด้านบวกแต่เป็นพลังงานด้านบวกให้กับคนที่เข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะว่าที่หน้าไพ่สื่อไปทั้งหมดเนี่ยมันใช่คุณไหมนะคะคนโสดชาว ธาตุไฟ นะโอ้โห มีลุ้นนะเนี่ยมีลุ้นนะเนี่ยว่าจะไม่โสดนะไปกันต่อที่ คนธาตุไฟที่ อยู่ในสถานะของ คนคุยนะ สถานะที่ยังแบบคาราคาซัง <laughs> คาราคาซังตอนนี้ก็เสียงก็อาจจะแปลกๆนะเพราะว่าอัดคลิปตอนเที่ยงคืน15 นาที นะคะยังไม่นอนยังไม่นอนนะก็คิดขึ้นได้ว่าคิดถึงทุกๆคนนะ ก็เลย เอาซะหน่อย ใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวก็ทักส่วนตัวมาได้เลยนะคะข้อความที่ช่องทางที่อยู่ด้านล่างได้เลย LINE ID ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะนะไปค่ะคน สถานะไม่ชัดเจนช่วงนี้คุณเป็นยังไง คุณช่วงนี้คุณเป็นยังไงคะ ช่วงนี้คุณเป็นยังไงคะสถานะไม่ชัดเจนคุณเป็นยังไงคะคนคุยไม่ชัดเจนเป็นยังไงคะ คนคุยไม่ชัดเจนคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนคุยไม่ชัดเจนคุณเป็นอย่างไรบ้างคะธาตุไฟคนคุยไม่ชัดเจนธาตุไฟคุณเป็นยังไงบ้างคะ โอเคโอเคโอเค ธาตุไฟช่วงนี้คุณแบบ คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวด คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหน็ดเหนื่อย สุขภาพไม่ค่อยดี เหมือนไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังเจ็บปวดกับความรัก แต่ว่าเหมือนคุณทำงานหนัก คุณไม่ค่อยดูแลตัวเอง ไม่ค่อยได้พักผ่อน แล้วก็มีเรื่องให้ต้องคิดนะคะ แล้วก็เก็บอะไรหลาย ๆ อย่างไว้อยู่คนเดียว ไม่ค่อยบอกใคร ไม่บอก รวมทั้งอยากจะบอกกับคนคุยเหมือนกันนะ อยากจะเล่าเรื่องราวของตัวเองที่เจอเรื่องราวความแบบเหนื่อยวุ่นวายหรืออะไรใด ๆ ก็ตามให้กับคนคุยเหมือนกันนะ แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่า คนคนนี้เขาจะคุยได้ทุกเรื่องจริงไหมอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากแบบเอาพลังงานลบๆอะค่ะไปให้ใคร เพราะกลัวว่าเขาจะมองว่าเราเป็นคนที่ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือว่าเป็นคนที่อ่อนแอ ไม่ค่อยอยากจะโชว์ความอ่อนแอให้ใครดูประมาณนี้ นะ เป็นคนที่รู้สึกว่าเยียวยาตัวเองได้นะคะ ในขณะนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้คุณรู้สึกว่าคุณเยียวยาตัวเองได้ ต่อให้คุณเหนื่อย คุณรู้สึกล้า รู้สึกเหมือนแบบว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยโอเคเลย แต่ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองจะสามารถเยียวยาตัวเองได้โดยที่แบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เอากำลังใจจากใครอะทั้งๆที่ตัวเองก็อยากได้นะ แต่ว่าไม่อยากเล่าเรื่องราวอะไรประมาณนี้ให้ใครฟัง ไม่อยากให้ใครเห็น energy ตัวเองในด้านลบ หรือไม่อยากให้ใครเห็น อะไรตัวเองในแบบมุมลบๆอะไรประมาณนี้นะ ใช่ไหมคนสถานะไม่ชัดเจนคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะนะ คอมเมนต์มาบอกโบหน่อยนะ อย่างที่บอกว่าโบแบ่งเป็น3 part บางทีenergy แต่ละกลุ่มก็อาจจะไม่เหมือนกัน โบจะพยายามแยกให้แบบเด่นชัด เพราะว่า พลังงานของแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนคุยไม่ชัดเจนหรือว่าคนมีคู่ก็เลยจะพยายามแยกให้มัน เป็น part ไปว่าแต่ละคนอ่ะ มีความรู้สึกแบบไหนอะไรยังไง ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นการดูรวมดวงภาพรวม แต่ก็จะพยายามทำให้มันแคบลงไงนะอ่ะช่วงนี้ความรักของคุณเป็นยังไงคะ คนคุยไม่ชัดเจน ช่วงนี้ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างคะ คนคุยไม่ชัดเจน ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คนคุยไม่ชัดเจนนะ ไพ่บอกว่ามันมีพลังงานบางอย่างกำลังพุ่งตรงมาหาคุณนะ มันเป็นพลังงานที่ เหมือน ว้าว The Devil ขึ้นด้วยอ่ะ The Devil ขึ้นด้วยอ่ะ โอเค เข้าใจละ มีพลังงานกำลังพุ่งตรงมาหาคุณนะ จากฝั่งตรงข้ามนะคะ คุณเองอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณดูเพียบพร้อมเนาะ เหมือนคุณแบบ มีความรู้สึกว่าให้คุณค่ากับตัวเองค่อนข้างเยอะ ให้คุณค่ากับตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ รู้สึกว่าสามารถเยียวยาตัวเองได้ ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็มีมุมมุมหนึ่งที่ปิดกั้นนะคะ ไม่อยากให้คนคุยรู้ อย่างที่อาจจะเป็นที่หน้าไพ่บอกไปเมื่อข้างต้นว่า อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างโดยที่คุณแบบเล่าให้เขาฟังไม่หมด อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่บอกกันไม่หมด สื่อสารกันไม่หมด ไม่อยากให้เขารู้ เพราะไม่อยากให้เขาเห็นพลังงานทางด้านลบ ยิ่งคุณเป็นแบบเนี้ย ฝั่งตรงข้ามก็มีความรู้สึกว่าอยากเข้าหาคุณ อยากรู้ว่าคุณเป็นอะไรยังไง อยากรู้ว่าโชคชะตาเนี่ย เขา พยายาม ผลักคุณ มาหาเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เขามีความรู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่น่าค้นหานะ ช่วงเนี้ยนะ คุณจะมีความรู้สึกว่า อาจจะกำลังแบบ ถูกวิ่งตาม เขากำลังต้องการอะไรบางอย่างในตัวคุณเกี่ยวกับเรื่อง 18 บวกด้วยนะ มีความต้องการมีความโหยหา เพราะคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์ คุณชอบช่วยเหลือคน คุณเป็นนักเยียวยาอะไรประมาณนี้เลยอะ เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณแบบ มีอะไรบางอย่างเนาะที่ดึงดูดเขาอะ และสิ่งที่เขาต้องการมันไม่ใช่แค่ ความรักนะ มันเป็นอันนี้อาจจะเป็น energy ของคนไกลนะคะ คนไกลที่อยากจะเดินทางมาเจอกัน อยากจะเดินทางมาคุยกัน ซึ่ง การแค่โทรคุยกันหรืออะไรกันมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับเขา energy เขาอยากมาหาคุณมากๆเลย แต่ว่าเหมือนคนไกลอะค่ะ เหมือนด้วยความไกล เหมือนอะไรก็ตามเขา หวังว่าโชคชะตาจะนำพาเขามาให้เจอคุณ แต่เจอกันในรูปแบบไหนอันนี้ไม่รู้ แต่ไพ่ The Devil ขึ้นนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ต้องการแค่ ตัวคุณแน่เขาไม่ได้ต้องการแค่จะคุยกับคุณแน่นอน เขาต้องการทั้งตัวและหัวใจ นะ คนคุยนะ ก็ ปลอดภัยกับความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมนะ ก็ ลองดูนะคะ คนคุยนะ คุณอาจจะกำลังดีลกับคนที่เกิดในราศีมังกร นะ เกิดในราศีมังกร เกิดใน ราศีกุม ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ นะ กุมสิงห์ กุมสิงห์ พิจิก พฤษภ นะคะ แล้วก็มีธาตุไฟด้วยกันเองนะคะ เมษสิงห์ธนู นะ ก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็ขอให้ อะไรที่มันเป็นพลังงานที่ดีๆก็น้อมรับกันไปนะ แต่โบมองว่า energy ของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันเป็นความพลาวนะ มันเป็นความพลาว มันเป็นความแบบ ความรู้จักคุณค่าของตัวเองอะค่ะ รู้คุณค่าของตัวเอง นะคะ ต่อให้คุณคิดถึงเขาคุณก็จะพยายามไม่พูดไม่บอกแต่แบบ พยายามทำตัวเองให้แบบน่าดึงดูดซะมากกว่าทำให้เขาแบบโหยหาคุณซะมากกว่าประมาณนั้น ไปกันค่ะนะใครอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ทักมาหาโบได้ที่ LINE ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะชาวธาตุไฟ ต่อไปนะคะไปที่สถานะของ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ คนรักคู่รัก ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรคะช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร ช่วงนี้คุณเป็นยังไงคะคนมีคู่ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร คนมีคู่เป็นอย่างไรเอ่ยช่วงนี้ ช่วงนี้คนมีคู่เป็นอย่างไรคะ คนมีคู่เป็นอย่างไรคะ คนมีคู่เป็นอย่างไรคะ ว้าวไพ่ขึ้น คุณมีความรู้สึกว่า มัน อาจจะต้องเลือกหรืออาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ชีวิตของตัวเองคุณกำลังเลือกที่จะทำอะไรบางอย่าง นะคะเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองล่ะเหมือนมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณต้องได้ตัดจบ อาจจะหมายความว่าช่วงนี้เหมือนคุณกำลังช่วยเหลือใครคุณก่อนหน้านี้คุณช่วยเหลือใคร คุณให้ความสำคัญกับใครแล้วรู้สึกว่า ไม่ได้รับสิ่งนั้นกลับมาเลยรู้สึกว่า อยากจะถอยหลังไงอยากจะแบบว่า เลิกโฟกัสกับจุดนั้นที่เคยช่วยเหลือ ที่เคยแบบให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นแล้วไปโฟกัสสิ่งใหม่ นะเหมือนช่วงนี้กำลัง ศึกษากับอะไรบางอย่างนะกำลังแบบหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองนั้นก้าวไปข้างหน้า เรื่องของความรักคุณก็โฟกัสนะแต่คุณพยายาม balance มันให้มันดีที่สุด พยายาม balance มันให้มันแบบ มันสามารถแบบ ไม่ตึงเครียดกับเรื่องของการทำงานการหาเงินเห็นไหม มันมีทั้ง Knight เหรียญนะแล้วก็ Queen เหรียญนั่นหมายความว่าคุณก็ กำลังโฟกัสเรื่องความรัก และก็เรื่องของการงานให้มัน balance กัน กำลังตัดจบกับอะไรบางอย่างด้วยเหมือนคุณกำลังช่วยเหลือใครแล้วคนคนนั้นอาจจะแบบว่า ไม่ได้ให้สิ่งนั้นกลับมาคุณก็เลยเลือกที่จะแบบ พอสิ้นสุดอะไรประมาณนี้นะ อ่ะมาดูซิว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูคนเกิดเสาร์อาทิตย์ ธาตุไฟ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ใบใหญ่ตัดลำบากมากเลย <laughs> สับยากมากๆเลยนะแต่ก็ ชอบในความเป็นสีชมพูนะก็เลยมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันดีกว่ากับไพ่ชุดนี้ว้าวความรักขึ้น Two of Cups นะคุณคือเนื้อคู่กันนะ ต่อให้วันนี้เจออะไรก็ตามนะเหมือนกำลังปิด ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมไพ่ตัวจัสติสขึ้นนะ เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งต้องการอะไรบางอย่างแต่ว่าอีกคนนึงไม่สามารถให้ได้ แต่ก็ไม่ปล่อยกันนะ แต่ก็ไม่ปล่อยกันนะ น่าจะเป็น energy เบื้องต้นที่ตัวคุณเองอะรู้สึกกำลัง balance อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของความรัก เพราะอาจจะเจอเนี่ยปัญหาเนี้ยมาเนี่ย เพราะอาจจะเจอปัญหาเนี้ยมาคุณมีความรู้สึกว่า คุณกับเขาเป็นคู่กันนะแต่ทำไมมันมีเรื่องที่มันแบบต้องทำให้เกิดปัญหาอยู่เรื่อยเลยเหมือนเราคุณเจอปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆจนทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่อยากรับรู้มันแล้วปิดหูปิดตาอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้ทั้งรู้นะว่ามันคือปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดสินใจอ่ะอยากจะชัดเจนอยากจะ ทำอะไรให้มันแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะ เหมือนจะตัดจบเหมือนจะเลิกกันหรือเปล่า แต่ว่าต้องขอโทษที่โบอาจจะพูดแบบนี้นะ บางคู่ก็อาจจะไม่ถึงขั้นต้องบอกเลิกกันแต่มันเป็นในลักษณะของ เธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอ ถ้าเธอกับฉันเป็นคู่กันจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเจอกันเอง เธอจะทำอะไรเธอก็ทำแต่ในความที่ว่าเธอจะทำอะไรเธอก็ทำคุณก็ยังหวงแหนสถานะนี้ไว้อยู่นะ เหมือนคุณประชดประชัน เหมือนคุณแบบมีคำพูดที่แบบหรือการกระทำที่แบบประชดประชันกันอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยด้วยความเป็นคู่ของคุณนะเนาะ เหมือนคุณทั้งคู่กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะ ใช่ไหม กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยกันทั้งคู่เลยไพ่ลูกไพ่มันเรียงเลยอ่ะสี่เหรียญห้าเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญเหมือน กำลังวางแผนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินน่ะ แต่ว่า อีกคนนึงไม่ช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วโบก็มองว่าความสัมพันธ์นะถ้าคนเรามันเป็นคู่กันนะ มันมีอะไรที่สามารถ support กันได้ก็ต้อง support เนาะช่วยอะไรกันได้ก็ต้องช่วยเนาะ เพื่อที่จะให้ได้ไปต่อนะคะไพ่บอกว่า มันมีใครคนใดคนหนึ่งหนีออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วอ่ะอาจจะเป็นแต่ว่า energy เหมือนเป็น energy ของฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่ของคุณ คุณต้องการความชัดเจนความยุติธรรมเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาดื้อเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ย เขาดื้อเลยเขาหนีปัญหาหรือเขาพยายามไม่เคลียร์ปัญหาหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาไม่ยอมบอกให้คุณแบบ ไม่บอกชัดให้มันชัดๆเคลียร์ๆกับคุณ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า เนี่ยมันเป็น energy ที่แบบ อะไรวะทำไมไม่พูดทำไมไม่บอกอะไรประมาณนี้คุณกำลังดีลกับเมถุน ตุลกุมใช่หรือไม่พฤษภกันมังกรใช่หรือไม่หนักๆไปที่ราศีกุมและตุลนะคะ นะหนักๆไปที่ราศีตุลและกุมลองดูนะว่า energy ของคนที่เป็นคู่ของคุณมีประมาณนี้หรือเปล่าทีนี้สิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณชัดเจนกับความรู้สึกที่ของตัวเองแล้วถ้าคุณชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วอะ ต่อให้คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นคู่ของคุณก็จริงอะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้เอาตัวเองเป็นหลักนะ อย่าพยายามหวงแหนความสัมพันธ์ที่มันไม่แฟร์ต่อกันไว้อะถ้าเขารักคุณจริงเขาจะต้องแฟร์กับคุณนะในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่คุณใจดีกับเขาในทุกๆเรื่องเพียงอย่างเดียว นะคะอย่าปล่อยอะไรให้มันยืดเยื้อถ้าสมมุติว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเมื่อไหร่คุณก็วางแค่นั้นเอง นะคะทุกๆอย่างอ่ะมันจะเวียนกลับมาประสบพบเจอกันถ้าเกิดว่ามันมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันจริงๆกี่ครั้งแล้วที่เจอปัญหาแบบนี้กี่ครั้งแล้วลองไปทบทวนดู นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคู่ แต่หลายๆคู่มีพลังงานประมาณนี้ มันมีเรื่องของการเริ่มต้นแล้วก็จบสิ้นแต่มันจบแบบไม่สวย จบแบบ ไม่ชัดเจน จบแบบไม่เคลียร์หรืออาจจะไม่ได้จบแค่ห่างออกไปแบบไม่เคลียร์แค่ห่างออกไปแบบไม่ชัดเจนเท่านั้นเองนะก็เป็นกำลังใจให้แก่ชาวธาตุไฟทุกๆคนเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มันเป็นแค่เรื่องราวของเดือนกรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นเดือนหน้ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้ถ้าคุณแบบพยายามประคับประคองกันไว้นะทีเนี้ยใครที่ต้องการดูเป็นการส่วนตัวก็ทักส่วนตัวมาหาโบที่ LINE ID ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานที่ดีๆน้อมรับไปนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นพลังงานที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยคุณกำลังประสบเจออยู่ แล้วอยากจะมีการวิธีปรับหรือแก้หรือหน้าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมสามารถทักมาหาโบได้นะคะยินดีให้คำแนะนำค่าดูจะอยู่เริ่มต้นที่299นะคะไม่จำกัดคำถามนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอขอให้อะไรที่เป็นพลังงานด้านดี เกิดขึ้นกับคุณส่วนอะไรก็ตามที่คุณ กำลังเจออยู่ ขอให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะชาวธาตุไฟคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ